ค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นี้นะคะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ช่วงแรกนะคะจะเป็นของคนที่มีคนคบคนคุยนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นของคนโสดนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานความรักของคุณ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ โอ้ พลังงานไพ่เดอะซันขึ้นมานะ นกมองว่า เป็นพลังงานที่ดี เนาะ ในช่วงนี้นะคะ นกมองว่า คุณกำลังจะได้รับความชัดเจนนะ ได้รับความชัดเจน คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ในช่วงนี้ คุณจะเป็นคนที่ใช่อ่ะ เป็นพลังงานที่แบบว่า ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความชัดเจนแล้วนะคะ ไพ่10ดาบก็คือ เป็นการยุติ บางสถานะนะคะ เพื่อที่จะ ไปสู่อีกสถานะหนึ่งก็ได้นะคะนะ กำลังจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้จริงๆค่ะ ไพ่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ หรือบางคนนะคะ นกบอกเลยว่า อาจจะมีการจบความสัมพันธ์ที่ เรา มีคำถามนะคะ เกิดความสงสัยในความสัมพันธ์ตลอดอะเนี่ย เป็นไปได้นะว่า ก็อาจจะต้องหยุดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ได้เจอคนที่ใช่เนี่ย พลังงานของเนื้อคู่อะค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้เจอความรักดีๆ คนที่ใช่ เนื้อคู่ของคุณนะคะ ก็คือ คุณมีโอกาสได้พัฒนาในความสัมพันธ์นี้ ได้รับความชัดเจนนะคะ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนั่นเอง และในบางคนก็จะมีการตัดสินใจนะคะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองด้วยเช่นกัน เดี๋ยวนะนกขอเบาเสียงเพลงนิดนึง เสียงดนตรี โอเค บางคนก็คือ ได้ตัดสินใจให้ความยุติธรรมกับตัวเองอ่ะ ก็คือจบความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่อ่ะ คนที่เขาไม่ให้สถานะเรานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้อ่ะ คุณจะได้ตัดสินใจจริงๆนะ และคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ มาดูซิ พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงอีกนะคะชาวกรกฎคุณเกี่ยวข้องกับ ธาตุลม ชาวราศีตุลได้นะคะพฤษภ พลังงานของครูบาอาจารย์นะคะคนที่ทำงาน อยู่ในราชการก็ได้นะคะเกี่ยวกับบัญชีด้านการตรวจตรานะคะรักษากฎหมายรักษาความยุติธรรมนะคะผู้พิพากษาก็ได้นะทนายอย่างเงี้ย พลังงานคนที่เด็กกว่าคุณได้ค่ะ หรือว่าคนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะพลังงานของชาววันอาทิตย์ขึ้นมา ธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาววันอังคารนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้จริงๆนะอย่างที่บอกเลยไพ่ก็ขยายมาแบบนั้นนะอะไรที่แบบเป็นไปไม่ได้นะคะไพ่10ดาบอะไรที่ไม่มีความคืบหน้าหรือว่าคุณจมคุณอยู่กับความสัมพันธ์นี้มานานแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะคุณจะจบจริงๆนะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ในความรู้สึกของคุณใน สถานการณ์ความรักของคุณได้แน่นอนนะคะนะไพ่ Judgment เนี่ยเป็นการปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ใช่ คุณจะถอดใจคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่คุณอยากที่จะ หยุด ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่จบความเจ็บปวดนะคะเจ็บแต่จบนะคะบางคน คุณมีโอกาสได้เปิดใจนะคะให้กับ คือเปิดโอกาสให้กับตัวเองให้คนใหม่ๆเข้ามาและคุณจะได้เจอคนที่ใช่อ่ะนะ แต่คนที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างที่บอกก็มีโอกาสเช่นกันนะคะนะ คุณจะไม่ตั้งคำถามคุณไม่อยากที่จะ สงสัยหรือไม่อยากที่จะดึงดันอะไรในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะ มองว่าคุณจะตัดสินใจที่จะ ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณก็คือคุณจะตัดสินใจแล้วแหละ ว่าจะเอายังไงนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ คนคนนี้ เป็นคนไกลได้นะเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ เครื่องมือสื่อสาร ขอดูพลังงานฝั่งเขานะคะคุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกัน ต่างกันด้วยวัยด้วยเชื้อชาติด้วยภาษานะคะ เขารักคุณแหละคนคนนี้ มองว่าเขากำลังคิดวางแผนอนาคตเกี่ยวกับคุณนะคะ นะคิดวางแผนที่จะมีร่วมกันกับคุณน่ะ เขายอมคุณมากเลยอ่ะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันน่ะพลังงานเนื้อคู่ขึ้นมานะคะสำหรับคนที่เป็นเนื้อคู่กันน่ะคุณมีโอกาสได้พัฒนาแน่ๆนะคะ ไพ่Emperor นะคะพลังงานของชาวต่างชาติได้เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การเมืองก็ได้ เก้าดาบคืออะไรคะขอขยายเก้าดาบ โอเค เป็นพลังงานฝั่งเขานั่นแหละนะคะที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่มั่นใจเขาอาจจะลังเลนะคะ อาจจะด้วย ความกลัวความคิดมากนะคะ อุปสรรคที่มีในความสัมพันธ์ไหมความแตกต่างแล้วก็ ระยะทางก็ได้นะคะที่แบบอยู่ห่างไกลกันนะคะแต่ตอนนี้คือเขาเริ่มมองอนาคต ระหว่างคุณและเขาแล้วนะคะอยากพัฒนาละเขาตัดสินใจแล้วว่าแน่นอนนะคะเขาอยากที่จะสานต่อและบางท่านบางคนเนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกันด้วยนะสำหรับคนที่แบบ เป็นรักทางไกลนะคะมีโอกาสได้เจอได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นคนคนนี้เขากำลังคิดวางแผนจริงๆเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะเขาคิดถึงการที่ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเป็นการเดินทางมาหาคุณนะคะหรือย้ายมาอยู่ใกล้คุณมากขึ้น ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ แต่ละบุคคลนะ คือ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณทุกๆอย่างเลยนะคะคนคนนี้นะอยู่ไกล ถ้าเรื่องของระยะทางเป็นอุปสรรคเขาก็อยากที่จะ มาอยู่ใกล้คุณมากขึ้น นะพลังงานชาวธนูได้นะคะ แต่เห็นไพ่ของการแบบยกย้ายไพ่ของการเดินทาง ขึ้นมาเด่นชัดมากนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะเขาอยากที่จะ สานต่อความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะ มาดู action ของเขาหน่อยนะคะ5คทานะคะ5ถ้วย action ของเขานะ8ไม้ Queen เหรียญนะคะพลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรขึ้นมา ก่อนหน้านี้เนาะตัวเขาเองเนี่ย อาจจะไม่แน่ใจจริงๆค่ะนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะดูแลคุณได้ไหมเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาอยู่ไหมความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย ในเวลานี้นะคะเขาจะทำทุกอย่างค่ะเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนานะ เนี่ยเขาไม่ต้องการใครแล้วนะคะหรือตัวเขาเองก็ ไม่อยากจะคิดเยอะแล้วอะ มองว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ได้เปิดโอกาสให้กับใครอื่นแล้วนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ใครเข้ามาเขาก็จะปฏิเสธแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอยากที่จะโฟกัสแค่ความสัมพันธ์นี้จริงๆ เขาอยากให้ความรักครั้งนี้มันมีการเติบโตนะคะ action ของเขาคุณจะเห็นเลยค่ะว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความคืบหน้านะคะ อาจจะเป็นการกระทำคำพูดต่างๆที่เขาอยากจะสื่อบอกคุณในช่วงนี้ คุณจะรู้สึกได้นะว่าคุณเป็นคนสำคัญ คุณจะรู้สึกได้ว่าเนี่ยเขาจริงใจกับคุณนะ เขาอยากไปต่อ เขาอยากพัฒนานะ อะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะเป็นการแบบพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น ประมาณนี้สิ่งที่นกเห็นนะคะ มาดูไพ่สรุปสำหรับ เดือนนี้นะคะ 6 เหรียญนะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ พลังงานชาวราศีมีนนะคะ1 เหรียญความรักที่ดูแบบ ไม่ชัดเจนนะคะ ดูยาก ดูเหนื่อย ดูจะไปต่อไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ซะงั้น โอเค แนวโน้มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย อย่างที่บอกเลยว่าความรักครั้งนี้นะคะ มาถึงจุดที่ ต่างคนต่างรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คือความสบายใจนะคะ เริ่มที่จะคิดแล้วก็มีความหวังร่วมกันนะคะ กำลังจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ และเขาจะ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ นะ คุณคือคนที่ใช่ เขาจะมอบสิ่งดีๆ จะมอบ ความรัก มอบหัวใจเขาอะให้กับคุณแน่นอนนะคะ สำหรับคนคนนี้ แล้วก็ เห็นโดดเด่นขึ้นมาก็คือไพ่ของการเดินทางนะคะ การทุ่มเท การดูแล การเอาใจใส่ นะ คุณจะไม่ต้องแบบคิดหรือกังวลไม่แน่ใจอะไรอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างจะชัดเจนนะ ไพ่ The Star นะคะ ก็คือความชัดเจนนะ ต่อให้เป็นไพ่ The Star คือเป็นกลางคืนนะคะ แต่ก็คือชัดเจนเห็นไหมคะ ผู้หญิงเปลือยเปล่าเนาะ ก็ จะเปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้น นะ คุณมีโอกาสได้สมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาด้วยเนี่ย พลังงานไพ่ใบนี้ นะ ยังไงก็มีสถานะเกิดขึ้นนะคะ แต่ละคู่แต่ละคนก็อาจจะพัฒนาไปคนละ แบบ ก็คือหมายถึงว่ามันจะมีการพัฒนาไปอีกระดับแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะแบบมีสถานะนะคะ บางคนก็คือมั่นหมายแต่งงานได้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับความรักของ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ขอดูคนโสดบ้างเนาะ มาดูคนโสดกันนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรคะ คนโสด ชาวราศีกรกฎ คนโสดชาวราศีกรกฎค่ะ ความรักคนโสด โอ้บางคนโสดมานานนะคะ โสดมานาน อุ้ยจะได้เจอเนื้อคู่อ่ะ คนโสด ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยอ่ะนะคะ สับกันสดๆเลยเนี่ย คุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ เป็นคนที่ มีวุฒิภาวะแล้วนะคะ หรือเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้ คนคนนี้ มีคนให้ความเคารพนับถือเขานะ เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ ที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย พลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นราศีเมษนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือว่าเขามีความพร้อมมากๆแล้วอ่ะ เขาถึงแบบ เนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่สี่เหรียญเนาะ มองว่าเป็นคนทางไกลเหมือนกันนะ ไพ่สองไม้เนี่ย หรือว่าเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารนะคะ ขอดูไพ่สี่เหรียญเป็นสามเหรียญ คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เขาก็เป็นคนเปิดใจยากเหมือนกันนะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ย ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ แต่พอมาเจอคุณเขาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะ เขารู้สึกว่าคุณโอ้โหใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย โดนใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คนโสดมีโอกาสได้พัฒนานะ เขาจะเข้าหาคุณ รุกหนักมากนะคะ บอกเลยว่าอยู่ไกลก็มาเจอเลยนะคะ จะไม่ช้านะ ถ้าเกิดเขาพึงพอใจคุณเนี่ย ไม่เกิน1เดือนหรือว่า3เดือนนะ เขาจะต้องเดินทางมาเจอคุณแล้วนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้เวลามัน ช้าไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ Knight of Swords อะยังไงก็ไม่ได้นานนะ เขาก็จะแบบมา เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นเลยว่าเขาจริงจัง เขาอยากพัฒนานะคะ คนโสด โอ้จะได้เจอเนื้อคู่จริงๆนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ เนี่ย ขอดูไพ่5ดาบหน่อย เนี่ย บางคนก็แบบไม่ได้คาดหวังในเรื่องความรักแล้วว่าคนโสดชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะแบบก่อนหน้านี้คนที่เข้ามาก็ไม่ได้ถูกใจเนาะ ไม่ได้ถูกใจใครเลย แต่เนี่ยคุณจะมีคนคนนี้แหละที่เข้ามานะคะ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ คุณทั้งคู่จะมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากค่ะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุมจริงๆมาทุกธาตุนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยอะ แล้วเขาก็ชอบคุณมาก ตกหลุมรักนะคะ หลงคุณมากๆ คนโสดนะ บอกเลย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะแบบมีความหลงไหลเขาเหมือนกันนะ มีโอกาสพัฒนานะ ถ้าเกิดคุณโอเคกับคนคนนี้นะคะ ขอดู3ใบสิ เป็นรักต่างวัยได้นะคะ เนี่ย มีความเป็นเนื้อคู่กันสูงมากๆนะ กับคนคนนี้ เป็นคนเก่าก็ได้หรือว่าเป็นคนในอดีตชาตินะคะ ที่แบบว่า เข้ามาในช่วงนี้นะคะ มีพลังงานของเนื้อคู่เนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้พร้อมกับคนคนนี้ คุณก็จะเลือกคนคนนี้ เพราะว่า เหมือนคุณทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อนอะแล้วรู้สึกคุ้นเคยกัน แล้วคุณจะรู้สึกว่า คลิกกับคนคนนี้มากที่สุดเขาก็เหมือนกันนะคะ คุณทั้งคู่จะแบบมีความผูกพันกันอะนะ คนโสดมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะคะสำหรับในเดือนนี้เนาะ บางคนเริ่มคุยแล้วนะ เริ่มคุยแล้ว ก็ยังดูเหมือนชาวกรกฎระมัดระวังตัวเองอยู่เหมือนกันในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เร่งรีบนะคะ คุณจะค่อยๆเปิดใจ คนคนนี้จะทำให้คุณเปิดใจได้ เขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อใจไว้วางใจ เขาดูน่าเชื่อถืออะนะ ดูแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูมีบุคลิกนิ่งเงียบนะคะ เขาจะไม่ทำตัวแบบลั้นลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ นะ ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย น่าจะยังไม่ใช่คนคนนี้นะ ถ้าเป็นพลังงานเนื้อคู่ของคุณก็คือแบบที่พูดมาเลย ก็คือเขาดูเป็นผู้ใหญ่ ต่อให้เขาเด็กกว่าคุณ เขาก็ดูโต ดูมีวุฒิภาวะนะคะ มีความมั่นคง เป็นคนที่แบบ น่าเชื่อถือคนหนึ่งเลยนะคะ นะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปดวงความรักของเราในคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง แล้วก็ทุกๆการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะ Super Thanks และคอมเมนต์ดีๆค่ะ ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัว เป็นดวงของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ